นี่ หอยกันตัวใหญ่เลย หอยกันนะ สุดยอด สวัสดีครับอยู่ผมโจโฉนะวันนี้ผมมาอยู่ในพื้นที่น้ำกร่อยอยู่ริมทะเลนะครับนี่ในมือผมก็จะมีมีดพลาอยู่อันหนึ่งแล้วก็ผมสะพายกระสอบนะครับแบบนี้มาอันหนึ่งนี่ก็คืออุปกรณ์ในการหากินของชาวเลนะครับหรือว่าคนที่อยู่ริมทะเลนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในพื้นที่น้ำกร่อยนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนไปหาหอยกันนะครับซึ่งก็จะต้องมีมีดแบบนี้นะครับมีดพลาหรือว่าเป็นมีดอะไรก็ได้แต่จะต้องมีมีดนะครับเราถึงจะหาหอยกันได้จริงๆมีพี่คนหนึ่งด้วยนะครับชื่อพี่ก๊อตเขาก็เดินเข้าไปข้างในแล้วเขาจะ กำลังจะไปดักปูนะครับส่วนผมเนี่ยก็จะมาหาหอยซึ่งก็มากันหลายคนเลยนะครับข้างในป่ะเดี๋ยวเราไปหาหอยกันกัน หอยกันนะครับมันก็จะชอบอยู่ตามร่องน้ำเล็กๆแบบนี้นะครับซึ่งมันจะไม่อยู่ตามร่องน้ำใหญ่นะมันจะชอบอยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำขึ้นน้ำลงอยู่เสมอนะครับซึ่งมันก็จะอยู่ตามขอบทรายแบบนี้นะครับวิธีการหาเนี่ยเราก็แช่เฉยเลยเราก็แค่ใช้มีดนะครับกรีดลงไปบนพื้น แบบนี้นะครับ ถ้ามันมีตัวเนี่ยมันก็จะได้ยินเสียงนะครับ เหมือนกรีดโดนก้อนหินอะไรแบบนี้นะ เราก็ต้องลองกรีดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ได้อีกตัวหนึ่ง นี่ครับมันจะอยู่ตาม พวกริมหาดที่มันเป็นทรายแบบนี้นะครับ นี่เจออีกแล้ว นี่ครับนี่ก็คือวิธีการหาหอยกันนะก็หาตามร่องน้ำเล็กๆแบบนี้นะครับก็เป็นวิถีชีวิตของชาวเลหรือว่าคนที่อยู่เกาะนะครับเขาก็จะหาเป็นกันทุกคนอยู่แล้ว แบบนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปหาข้างในนะครับจะตามทุกคนเข้าไปข้างใน นี่ได้ยินไหมฮะ นี่ แบบนี้
อุ้ย
เจอแล้วเหมือนกันใช่ไหม โอ้ตัวใหญ่ นี่ หอยกันตัวใหญ่เลย น้องเป้ก็เจอตัวหนึ่ง นี่ครับ เรากรีดไปเรื่อยๆครับถ้ามันมีหอยเราก็จะได้ยินเสียง อ๋อมันโดนหอยชนิดอื่น <laughs> นี่ ได้ยินเสียงอีกแล้วนะครับ ได้อีกตัวหนึ่ง นี่ สามตัว ใส่ลงไปเลยนะครับ ตัวหนึ่งตัวใหญ่เลยตัวนี้ เป้ได้กี่ตัว4ตัว นี่นะครับน้องเป้ได้เพิ่มมาอีก4ตัว ดูของผมซะก่อนเดี๋ยวผมให้ดู ว่าของผมกี่ตัวแล้ว นี่ ของผมคือ ประมาณเกือบ10ตัวแล้วนะตัวใหญ่ด้วย ได้เพิ่มเนาะโอ้ น้องเป้เพิ่งได้ตัวใหญ่ฮะ นี่ ตัวใหญ่มากนะครับ หอยกัน นี่ ถ้ามีเสียงปุ๊บก็คือ มีตัวแน่นอนนะครับ โอ้สองตัว นี่อีกตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่ง ถ้าได้ยินเสียงก็คือมีแน่นอนนะครับ มีอีกไหม มีอีกโอ้ ตัวนี้ตัวน้อยไปหน่อยนะครับตัวเล็ก ปล่อยไป เอาเฉพาะตัวใหญ่นะครับ โอ้ ตัวใหญ่ของไอ้น้องเป้ มันตายไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้กำลังชมอยู่เลยผมก็ว่าทำไมเปลือกมันแปลกๆมันตายไปแล้วนะ เป้ เอ็งเอาหอยตายไหมพี่อะ นี่ โอ้ได้เยอะเลยนะ ดูครับ เรามากันหลายคนนะเราก็ช่วยกันหานะครับก็ ตอนนี้เริ่มหนักแล้ว กระเป๋า สุดยอดหากันต่ออีกสักหน่อยนึงนะครับนู่นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการหาหอยเลยนะพี่ก๊อตนะครับ พี่เขาก็เป็นคนที่แบบว่าสอนวิธีการหาหอยกันให้กับผมเองนะ โอ้ดูเหงื่อฮะ นี่ โอเคหากันต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เราได้ในปริมาณหนึ่งเลยนะครับนู่น พี่ก๊อตเขาจะเป็นคนเขินกล้องนิดนึงนะ ก็เลยไม่ค่อยออกกล้องเท่าไหร่นะครับส่วนน้องเป้หนีไปแล้วนะ มาแป๊บเดียวแทนที่จะช่วยกัน หากันให้ได้เยอะๆก่อนแล้วค่อยกลับนะครับ แต่แอบชิ่งไปก่อนแล้ว โอเคไปเดี๋ยวเรากลับที่พักกันนะครับแล้วก็ต้องเอาไปแช่น้ำก่อนนะให้มันคายทรายแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะเอามาทำอะไรกินก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับไป เพื่อให้หอยมันคายทรายออกมาก่อนที่เราจะนำไปปรุงกินนะครับก็ จะต้องเอาไปแช่น้ำจืดนะครับหรือว่า จะแช่น้ำเค็มก็ได้ซึ่งผมเลือกที่จะแช่น้ำเค็มนะครับเพราะว่าถ้าแช่น้ำจืดเนี่ยมันจะต้องเป็นน้ำเปล่าที่สะอาดจริงๆนะครับ มันจะได้ ไม่เสียรสชาติแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไปแช่น้ำคลอรีนอะไรแบบนี้นะครับ รสชาติของหอยเนี่ยมันก็จะเสียไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะ เลือกแช่ น้ำกร่อยตรงนี้เลย นะครับเอาไว้ตรงไหนดีตรงนี้เลยแล้วกัน นะครับ ตรงนี้มาตรงนี้ฮะโอ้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  นี่ ผมจะผูกไม้ไว้หน่อยแล้วกันตรงนี้ครับ นี่ ผูกไว้แบบนี้เลย ไว้กับ ต้นตาตุ่มนะครับ โอเค แค่นี้นะครับแล้วก็ปล่อยให้มันคายทรายออกมานะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราก็ มาเก็บแล้วก็นำไปปรุงกินครับส่วนไอ้ต้นไม้ต้นนี้นะครับก็คือต้นตาตุ่ม มันเป็นต้นไม้ที่มีพิษนะครับน้ำยางของมันเนี่ยถ้าเกิดว่า เราไปโดนน้ำยางของมันแล้วก็ กินเข้าไปนะครับหรือว่าเอามีดเนี่ยไปสับต้นตาตุ่มแล้วก็ เอาไปสับเนื้อหมูต่อเนื้ออะไรก็แล้วแต่แล้วเรากินเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอาการท้องเสียอย่างรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังไว้ด้วยนะครับต้นไม้แบบนี้อย่าเผลอกินเข้าไปนะครับ ใส่น้ำไว้นิดนึง โอเค พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับสำหรับอาหารอันโอชาของเรา อรุณสวัสดิ์ครับเช้าวันนี้นะผมก็ ตื่นมาตั้งแต่เช้าเลยมาก่อไฟไว้นะแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังทำ เตาย่างนะครับนี่ แบบธรรมชาติใช้ไม้นะวางไว้สองด้านแบบนี้แล้วก็ผมเอาตะแกรงมาด้วยนี่ เลยตะแกรง ตั้งไว้แบบนี้นะแต่เดี๋ยวผมจะรอให้มันเป็นถ่านก่อนแล้วกัน นะครับแล้วก็นี่วัตถุดิบของเรา นี่ครับนี่มาตรงนี้เลยวัตถุดิบ นี่ก็คือหอยกันนะที่ เมื่อวานนี้เราไปหากันมาแล้วก็เอามาแช่น้ำไว้ให้มันคลายทรายออกมานะ มันคลายทรายออกมาเราก็จะได้ย่างกินแบบสบายใจนะไม่มีทรายไม่มีขี้นะครับนี่แบบนี้เลยเดี๋ยวรอให้มันเป็นถ่านก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาย่างหอยกินกัน เอาละครับผมจะเริ่มย่างเลยนะ นี่ ตั้งไว้เลย ฮะ หอยกันหอยกัน ตอนนี้ฝามันเริ่มเปิดแล้วนะครับแสดงว่าเริ่มสุกแล้ว ดูครับน่ากินมาก แต่เราจะต้องรอให้มันสุกกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ย มันยังไม่ค่อยสุกดีสักเท่าไหร่แต่ฝามันเริ่มเปิดหมดแล้วฮะ น้ำในหอยเนี่ยมันยังมีอยู่นะครับเราจะต้องรอให้น้ำเนี่ยมันเดือดไปสักพักหนึ่งก่อน นี่โอ้น่ากินมาก นี่ครับพวกนี้คือยังไม่สุกนะ ฝายังไม่เปิด เราต้องให้เวลาของมันอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับนี่เริ่มทยอยเปิดแล้ว โอเค เอาละครับตอนนี้ หอยของผมเนี่ย มันก็เริ่มทยอยสุกแล้วนะนี่โอ้โอ้โอ้ ยังไม่ทันจะกินเลย นี่โอ้สุกแล้วตัวไหนสุกก็เราก็จะกินเลยนะ ย่างไปกินไปนะครับ ดูครับ นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ด หอยกันนะ โอ้ แต่มันร้อนนิดนึงนะครับ โอ้ โหมันยังเดือดเดือดอยู่เลยเห็นไหมฮะ มันยังเดือดเดือดอยู่เลยนะ สุดยอด นี่ ร้อนๆแบบนี้นะย่าง หาสดๆจาก แหล่งที่อยู่อาศัยของมันแล้วก็มาย่างกินตรงแหล่งน้ำกร่อยที่อยู่อาศัยของมันเลยนะ อร่อยมาก ส่งต่อความอร่อย จ้าตัวนี้สุกแล้ว นี่ก็สุกแล้ว โอ้ น่าจะสุกเกือบหมดแล้วนะ เอาไฟออกก่อนนะครับ มันเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวมันจะแห้งเกินไปแล้วมันจะไม่หวานนะครับมันจะไม่ฉ่ำ ตักใส่ไว้ก่อนเลย นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดดูฮะ ได้ยินเสียงไหมฮะซาซาซา เปลือกหอยมันยังร้อนอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามือของผมเนี่ยมันด้านแล้วผมอยู่ในป่าบ่อยจับพวก ของร้อนๆบ่อยนะครับ นี่ มา โอ้ โอ้ อือหือ โอ้โอ้โอ้ร้อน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  นี่ฮะ อือหือ สุดยอด ร้อนก็ร้อนนะอร่อยก็อร่อย ผมเพิ่งได้เคย กินหอยกันแบบจริงๆจังๆก็ครั้งนี้นะครับ หลายครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือผมเคยจับแล้วก็นำไปผัดไปแกงไปอะไรแบบนี้นะครับ แต่เพิ่งจะเคยกินหอยกันย่างแบบนี้โอ้ อร่อยมากๆนะครับ แล้วที่สำคัญคือมันยังสดมากๆด้วยนะ เนื้อแบบฉ่ำๆหวานๆเลยนะครับ เสียดาย สุกแล้วสุกแล้ว ยัง โอ้โห อร่อยมาก ช่ำๆ ร้อนร้อนร้อน อ๋อ กินทั้งน้ำหูน้ำตาเลยนะ ไหลร้อนก็ร้อนอร่อยก็อร่อย สุดยอด อ๋อ อ๋อ อร่อยมากๆผมไม่เคยกินหอยเยอะขนาดนี้เลยนะดูเปลือกฮะ อ๋อ เหงื่อไหลเข้าตาแสบตา โอ้ อร่อยสุดๆนี่ขอตัวใหญ่ๆสักตัวหนึ่งนะครับ นี่ เผ็ดๆแซ่บๆกันไปเลยนะครับ อร่อยสุดยอดครับ วันนี้นะครับผมก็ ตั้งใจจะพาทุกคนมาเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวประมงของชาวมอร์แกนนะครับว่า พวกเขาเนี่ยมีวัตถุดิบอย่างดีนะครับอยู่ในพื้นที่ของเขาไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็มีธรรมชาตินะครับที่อยู่กับเราแล้วก็เป็นวัตถุดิบที่เป็นของบ้านเรานะ หอยกันเป็นหอยที่อร่อยสุดยอดมากๆครับ ดูสิครับ หอยที่ผมกินไป ใครจะเชื่อว่ามันเยอะขนาดนี้นะเหลืออยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดของผมหมดเกลี้ยงฮะ ก็คือ เตรียมตัวท้องเสียได้เลยแต่มันอร่อยจริงๆนะครับสุดยอดมากๆโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปครับบ๊ายบายไปละกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย